เมื่อกี้เราเข้ามาแล้วนะคะเราก็สั่ง มันเขามีความสุขของเนื้อให้เลือกหลายแบบ
อ่าใช่ครับ แล้วก็สุกดีเลย
เออ เสียหวาดเสียวหวาดเสียวก็เอา well done นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากินปาท่องโก๋
แล้วก็ปลาท่องโกะใช่ไหม อ่า อ่าลองดู
เดี๋ยวลอง
ทางเลยเนี่ยแบบว่า เต็มเต็มชามอ่ะ เดี๋ยวก็ลองเทียบดูเพราะว่าที่มานี่เรากินก็แค่ของโรงแรม ลอง น้ำซุป หวานแล้วก็ อ่าเหมือนกลิ่นแบบว่าเนื้อเข้มข้นอ่ะอ๋อ
อืม
ลอง อันนี้เป็นเนื้อ
ปาท่องโก๋
อืม เนื้อ เนื้อดีมากนะ อร่อยกว่าโรงแรมแต่ว่า โรงแรมจะเหนียวเหนียวนิดนึงแต่ว่าโรงแรมก็อร่อยแต่ทีนี้ก็อร่อยกว่านะ
ง่ายกว่า
อืม อ่าแล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่า ปาท่องโก๋ธรรมดาเนี่ยเขาจะเหนียว
ปาท่องโก๋บ้านเรา
ว่าเราจะกรอบอร่อยกว่าวันนี้ได้กินนมข้นหวานนะแต่เนี้ยเหมือนเขาตั้งใจว่าให้มา
กินกับเฝอ
เสียเบอร์โอเคแล้วมัน ลองดู อืม พอลงไปน้ำที่เป็นเฝอเนื้อมั้งมันก็ได้รสชาติของ น้ำซุปแล้วก็ปาท่องโก๋มันก็จะไม่เหนียวแล้วมันก็จะนิ่มอร่อย ต้องลองโอเคอร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
เมื่อกี้เห็นต่างชาติเขาออกไปจากร้านเขายกนิ้วให้คนทำเชฟของเรา
อืม ดูดิคนเต็มร้านเลย
อะไรนะ
ขอยาคนเต็มร้านเลย
คนเต็มร้านใช่